ดีค่ะ เรามาทำ Pick A Card นะคะเอ่อมินิกันบ้างไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เอาใจคนสายมูนะ มูอย่างไรให้ได้ใจเธอนะคะ มูอย่างไรให้ได้ใจเขานะคะ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมีไพ่เพื่อนๆเลือกทั้งหมดสามกองนะคะ อาบทสวดมนต์ก่อน หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็สาม เราจะสับไพ่นะคะ เพื่อนๆเลือกไปพร้อมๆกันนะ ทำมูอย่างไรคะให้ได้ใจเธอ มูอย่างไรนะคะ ใจเย็นๆนะ <laughs> ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ มูอย่างไรให้ได้ใจเธออ่ะ เดี๋ยวจะมีนะคะ อันนี้กองที่หนึ่ง กองที่สองนะคะ แล้วก็กองที่สาม เพื่อนๆเลือกกองที่รู้สึกว่ามีพลังงานดึงดูดมากที่สุดได้เลยนะคะ มูอย่างไรให้ได้ใจเธอ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกองที่หนึ่งกัน มูอย่างไรให้ได้ใจเธอนะคะ เขาบอกว่าอันดับแรกเลยนะคะ ไปไหว้นะคะ คุณแม่บุญเรือนหรือสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ชิมพลีของคุณแม่บุญเรือนนะคะ เสิร์ชใน Google ดูในเน็ตได้นะคะ สอง อะไรที่คุณติดขัดบนบานศาลกล่าวนะคะ แก้ซะ ขอขมาอโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะคะ รวมถึงไปมูสถานที่ที่ไกลขึ้นมาหน่อยนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ แล้วเวลาที่ไปมูเนี่ย คุณควรที่จะเผื่อวันที่จะไปพักผ่อนด้วย เช่นสถานที่ที่คุณไปเนี่ย อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ไปมูด้วย ได้ท่องเที่ยวด้วย สักวันสองวันนะคะ แล้วก็พาสัตว์เลี้ยงไปด้วยก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณมีเวลาว่างนะคะ คุณลองนะคะ พาสัตว์เลี้ยงของคุณไปเดินเล่นนะคะ เพื่ออะไร เผื่อคุณอาจจะเจอความรัก หรือเขาอาจจะรู้สึกประทับใจในรอยยิ้มนะคะ ความน่ารักของคุณนะคะ แล้วก็อัพลงโซเชียลหน่อยนะคะ เป็นมุมที่มันมีความสดใส อย่าลืมนะคะ ทุกการทำบุญนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปบริจาคเสื้อผ้า ให้อาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นสมทบทุนหรืออะไรก็ตามนะคะ ทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งที่คุณทำบุญถ้าเป็นไปได้กรวดน้ำนะคะ ให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ และอย่าลืมนะคะ สวดมนต์บทคุณแม่บุญเรือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะขอพรนะคะ บางคนอาจจะขอพรหรือบางทีอาจจะเป็นการเสริมให้คุณเนี่ยดูดีนะคะ ก็อาจจะแบบดูดีในสายตาเขาด้วยนะคะ แล้วก็มันจะทำให้ลุคของคุณนะคะ ดูชิลๆ ดูน่ามองนะคะ หรือคุณเองยิ้มเยอะๆนะคะ ยิ้มเยอะๆ ยิ้ม ยิ้มแบบพาตัวเองไปเที่ยวไปสถานที่ใหม่ๆ ไปผจญภัยนะคะ มีสัตว์เลี้ยงพาสัตว์เลี้ยงไป มีครอบครัวพาครอบครัวไป แล้วก็ไปทำบุญในระหว่างที่ไปเที่ยวด้วยนะคะ นี่คือทริคนะคะ เอ่อ การทำบุญนะคะ ทำอะไรก็ตามนะคะ ให้เป็นของสัก สิบสอง อย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นขนม เป็นน้ำนะคะ แพ็คหนึ่งก็ได้นะคะ สิบสอง ขวดเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สมหวังนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เพิ่มเติมนะคะ แบบส่วนตัว ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่สองนะคะ มูอย่างไรให้ได้ใจเธอ อันดับแรกนะคะ ต้องเป็นคนสายธรรมะธรรมโมก่อนนะคะ สวดมนต์ ไม่จำ เอ่อ ถ้าคุณไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ คุณก็สวดมนต์ตามศาสนาของคุณ ทำบุญตามศาสนาของคุณ คุณนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนศาสนาพุทธอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้สวดบทพระพุทธเจ้าชนะมารนะคะ เซิร์ชใน Google ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่มีอุปสรรคเนาะ เอาชนะศัตรูนะคะ ทำอะไรมันก็จะง่ายขึ้นเนาะ ถ้ามีคู่แข่งมันก็จะมีบารมีในการที่จะขจัดคู่แข่งได้นะคะ แล้วก็ยิ้มเยอะๆ ถ้าคุณจะไปมูนะคะ ไปมูสถานที่ไกลๆนะคะ หรือที่ที่เรารู้สึกว่า เอ่อ มีทั้งได้ทำบุญด้วย ได้สวดมนต์ด้วย หรือมีที่นั่งสมาธิด้วย และได้บริจาคทานนะคะ อืม ทำบุญกับเด็กนะคะ จะช่วยเสริม เอ่อ คุณด้วยนะคะ แล้วก็ ทำบุญ กับ คนที่ขาดความรัก เช่นเด็กกำพร้านะคะ หรือ เอ่อ ใครที่ถูกทอดทิ้งนะคะ เล็กๆน้อยๆนะ คนยากไร้นะคะ คน เอ่อ ไม่ว่าจะเป็น อาหาร เครื่องดื่ม หรือแม้แต่เครื่องนุ่งห่มนะคะ ของใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถบริจาคนะคะ หรือสมทบทุนช่วยได้นะคะ แบ่งปันรอยยิ้มให้ผู้อื่นมาจากใจเนาะ เอ่อ บางคนอาจจะเป็นการให้ทุนการศึกษานะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ โดยเฉพาะเกี่ยวกับ เอ่อ โรคหัวใจนะคะ อืม ที่เพื่อที่จะเสริมเนี่ยให้คุณนะคะ มีหัวใจที่แข็งแกร่ง แล้วเราดูพอเรามี มีจิตใจที่แข็งแกร่ง แล้วเรามอบความรักให้ผู้อื่นเนี่ย เราจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะ แต่เอาตามกำลังที่เราไหวนะ ไม่ต้องฝืนนะคะ แล้วก็ อีกขออีกหนึ่งใบ คุณรู้ไหมว่าเขาเองอะค่ะ ก็เป็นคนที่ เวลามองใครสักคนหนึ่งนะคะ เขาจะมองคนที่หนึ่งมีความมั่นคงทางอารมณ์ เป็นคนจิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่เก็บอาการเก่งไม่ค่อยยิ้ม เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณสร้างรอยยิ้มให้คนอื่นได้ และสร้างรอยยิ้มให้ตัวเองได้เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ หรือถ้าคุณคุยกันอยู่แล้ว รู้จักกันอยู่แล้ว พาเขานะคะ อันนี้คือ สำคัญมากเลย พาเขาไปร่วมสร้างรอยยิ้มด้วยกันกับคนอื่น พาเขานะคะ ไปเติมรอยยิ้มให้คนอื่นๆด้วยนะคะ มันจะกลายเป็นว่าคุณได้ทำบุญ กับ คนอื่น แล้วก็ได้ทำบุญกับตัวเขาด้วย มันก็จะยิ่งทำให้คุณนะคะ กับเขาเนี่ยมีเวลาอยู่ใกล้กัน แล้วก็จะเสริมความรักนะคะ ไป ไปได้อีก แล้วก็ พาเขาไปทำบุญนะคะ เอ่อ เข้าวัดนะคะ หรือไหว้พระ จะเป็น เอ่อ วัดดังหรือไม่ดังหรือเก้าวัดอะไรก็ได้ พาเขาไปได้หมดเลยนะคะ พาไปบริจาคนะคะ เลือดตามโรงพยาบาล บริจาคอุปกรณ์การแพทย์นะคะ ชวนเขาทำกิจกรรมเหล่านี้ มันก็จะยิ่งเสริมนะคะ ให้คุณกับเขาเนี่ยเข้าใจ คนอื่นมากขึ้น รวมถึงเข้าใจกันได้ด้วยนะ อ่ะ อันนี้เป็น เป็นสิ่งที่คุณควรทำนะคะ ลองไปหมู่ แล้วก็เสริมว่า คุณนะคะลองไหว้นะคะ เอ่อ พระแม่ลักษมีนะคะ พระตรีมูรตินะคะ เอ่อ พระแม่กาลี พระแม่อุมานะคะ ได้เสริมไปเลยในการขอพรนะ เป็นการทำบุญ เป็นการขอพรอะไรก็ได้นะคะ แล้วของไหว้อะค่ะ เช่นนม ก็สามารถนำไปบริจาคนะคะ ให้คนยากไร้หรือให้เด็กได้นะคะ ทำ เอา เอาแบบที่ไม่เจาะนะ นะคะ เป็นการส่งต่อความรักได้อีกทอดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปปรับใช้นะคะ ให้มันใกล้เคียง เอ่อ ใกล้เคียงกับชีวิตของเพื่อนๆมากที่สุดประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องสามารถกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่าง หรือใครอยากได้ทริคเสริมนะคะ แบบส่วนตัวมันจะละเอียดกว่านี้ทักได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มูอย่างไรให้ได้ใจเธอนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ สวดมนต์นะคะ บทมหาอำนาจหลวงพ่อปานนะคะ หรือจะไปไหว้นะคะ พระนะคะ ไหว้เอ่อวัดที่มีหลวงพ่อปานก็ได้นะคะ ลองเสิร์ชดูใน Google นะคะ ไม่ว่าจะไปคนเดียวหรือพาเขาไปหรือพาครอบครัวไปนะคะ ได้หมดนะคะ หรือจะสวดบทหลวงพ่อปานนะคะ ก่อนนอนนะคะ หรือ เอ่อ ตอนเช้าก็ได้นะ หรือ เอ่อ ทำตามศาสนาของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรนะคะ สวดบท สวดมนต์ของศาสนาของคุณนะคะ ได้เลย แล้วก็อันเนี้ยคือเป็นการให้ทาน ให้ทานในที่นี้คือ ให้ทานผู้ยากไร้ บริจาคเงินนะคะ ช่วยเหลือตามองค์กรต่างๆ มีไม่จำเป็นต้องให้เยอะนะ เอาที่คุณไม่ได้เดือดร้อนนะคะ เป็นการแบ่ง แบ่งรอยยิ้ม แบ่งความ เอ่อ แบบให้รู้จักการให้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เงินนะคะ หรือบางคนมีเสื้อผ้าเยอะมากนะคะ สามารถบริจาคได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เราเห็นนะ หนึ่ง ชวนคนรัก ชวนคนคุยนะคะ ไปทำบุญร่วมกัน ไปบริจาคนะคะ อาหารเสื้อผ้านะคะ ให้กับเด็ก ให้กับผู้ยากไร้นะคะ หรือ เอ่อ คนพิการทางสายตา พิการ เอ่อ ทางการได้ยิน หรือถ้าคุณมีความสามารถในการที่ เอ่อ ภาษามือนะคะ ก็สามารถไป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปเสริมไปช่วยนะคะ ในการที่แบบถ้ามันมีงานบุญเกี่ยวกับตรงนี้อะนะคะ คุณก็ใช้ความสามารถตรงนี้ได้เลย บางคนนะคะ ชอบในการอ่าน ใช้เสียงของคุณนะคะ ช่วย เอ่อ ใช้เสียงของคุณเนี่ยช่วยกล่อมคนอื่น หรือว่าช่วยทำให้เกิดประโยชน์ มันจะมีมูลนิธิหรืออะไรต่างๆที่ เอ่อ ใช้เสียงนะคะ อ่านหนังสือให้คน เอ่อ ตาบอดนะคะ หรืออะไรฟังอย่างเงี้ย สามารถทำได้นะคะ ถ้าคุณมีเวลาว่างเนาะ แล้วก็ เอ่อ เขาบอกว่า คุณจะบริจาคทางออนไลน์ก็ได้ แต่ทุกๆการบริจาคนะคะ ให้คุณนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ ให้อธิษฐานจิตทุกครั้ง ทุกครั้งในที่นี้คืออาจจะไม่จำเป็นต้องขออะไรก็ได้ แต่ให้คุณอุทิศนะคะ ให้กับตัวคุณเอง เช่น เอ่อ ขอให้เรามีความสุข หรือขอให้บุญนี้นะคะ เป็นบุญที่เราจะสั่งสมบุญต่อไปในอนาคต คือแล้วเราจะรู้สึกว่ามันมีความสุขนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีกำลังทรัพย์นะคะ คุณจะไปบริจาคเป็นเจ้าภาพอาหารกลางวันเลี้ยงเด็กก็ได้ จะซื้อเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มหรือผ้าห่มไปแจกนะคะ ก็ได้ หรือซื้ออาหารให้สัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ได้เช่นกันไม่ว่าจะทำเองทั้งหมดหรือว่าจะเป็นผู้ร่วมสมทบนะ แล้วก็ที่สำคัญที่เราเห็นนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับ เอ่อ ผู้พิการทางสายตานะคะ ก็จะช่วยได้ ถ้าจะเป็นการทำด้วยตัวเอง หรือเป็นสะพานบุญ หรือทำกับคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็ไหว้นะคะ ไหว้นี่คือที่เราเห็นเนี่ย ไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีนะคะ พระแม่อุมา พระแม่กาลีนะคะ หรือ เอ่อ ย่าโมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง ย่านาคกับไหว้ได้เลยนะคะ เน้นเรื่องของการเงินเป็นหลัก คุณจะขอพรเรื่องการเงิน หรือคุณจะขอพรเรื่องความรักนะคะ ได้ทั้งนั้น แล้วก็ผลไม้ เอ่อ สิ่งที่เราอยาก ถ้าคุณจะไปทำบุญถวายสังฆทานนะ เน้นเป็นผลไม้ เช่นองุ่นนะคะ ทำสังฆทานหรือใส่บาตรสักเก้าชุดนะคะ หรือถวายผลไม้อยู่ที่บ้านนะคะ เก้าอย่าง ถ้ามีกำลังนะ แต่ถ้าไม่มีกำลังทรัพย์นะคะ หนึ่งอย่างก็ได้นะคะ เป็นองุ่นหนึ่งอย่างนะคะ ประมาณนั้นนะ ส่วนใครที่อยากรู้นะคะ เพิ่มเติมคุณสามารถทักสอบถามนะคะ ทาส่วนตัวได้ ดูดวงส่วนตัวได้ หรือแบบอยากได้ทริคในการทำบุญนะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนใครนะคะที่ เอ่อ อยากสนับสนุนช่องคุณสามารถกดขอบคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆรวยๆปังๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย